อืมอืมปุ่มทำอะไรบ้างวะนี่อ้าวเหยียบอ่ะยังไม่มีอะไรบ้างนี่ เอาไฟอ้าวสว่างขึ้นกันเลยอืมกดออกนี่ อืมนี่คันโยกนี่อ๋อทำได้แบบนี้นี่เอง อืมอืม อ่ะกดออกแล้วนี่ นี่เป็นเหยียบอ่าอืม โยกโยกกดออกนี่เอ้ย เยอะแย่แล้ว เอ้ยแย่แล้วตรงนี้มันขุดได้ด้วยเหรออืมทำไงดีทำไงดี เอ๊ะปิดไว้อืม ไอ้นี่ อืมไม่น่าจะมีใครเห็นนะ ไปแล้ว อืม นี่แต่ฉันกลัวคนมาเห็นน่ะแล้ว เอ้ย ถ้าเราได้ขุดลงไปแล้วก็ขุดต่อเลยขุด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 ลงไปขุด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 ลงไปลงไปขุดลงไปขุดลงไปลงไปขุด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 ลงไปขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไปลงไปไปอีกขุดลงไปอีกขุดลงไปอีก ลงไปอีกขุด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 เอ๊ะสุดแล้ว อืมนี่มันอะไรเนี่ยรถอืมมืดจังปิดไฟให้ละเอ๊ะนี่มัน รถรางเหรอ อืม อ้าว อืม ไหนขอลองเล่นหน่อยดิ อืม อืม ขอลองเล่นหน่อยนะเออ เออโอ้ในหีบมีอะไรไม่รู้ เอ๊ะสนุกสนุกสนุกเออ อืม ทำต่อละอืม นี่นี่ นี่นี่นี่อ้าวนี่นี่นี่ นี่ ลางลาง นี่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  นี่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 อ่ะสุดตรงนี้แหละนี่ อย่าอืดอืดเยอะ ยู นี่ อ่ะสนุกนี่นี่เอ่อมีวิธีแล้วให้เพื่อนเรามาเล่นด้วยดีกว่า นี่นี่นี่พวกเราพวกเรา เราจะไปบ้านเจ้า เหลืองไหมเฮ้ย เอ้าพี่เหลืองทำอะไรอยู่อ่ะนี่จะมีอะไรให้นายเล่นนี่รถราง นี่รถรางเหรอเอออืม รถรางอืมเลื่อนได้เอ๊ะลงไปนู่นเออ เอออืมไม่ไม่ ก็ไม่เอาอุ้ยจะไปไหนล่ะพี่ส้มมาเล่นด้วยกันก่อนสินี่ลงไปนี่นี่อย่าลุกดิ อ่าพวกนายล่ะ อืมเราจะเล่นด้วยก็ได้นะอืมอืมลงไปลงไป เอ๊ะโพดเก็บขาแขนและขาไว้ในรถตะรถไปนะเออเอ้วิเอ้ย เยอะเฮ้ยโอ้สนุกจังเลย เยอะ เยอะ ยูฮู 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 เฮ้ย นี่มา ไอ้ยะเด้งเหรอโอ้เด้งเด้งเด้งโอ้เด้งเด้งเด้งโอ้เด้ง โอ้ทำได้สุดยอดมากเลย โอ้พี่เหลืองนี่นะสวัสดี โอ้ เอ้ยแย่แล้วสะพานขาดไอ้นั่นมันลาวานี่นะ แย่แล้วเออฉันยังไม่อยากตายอะ เออ โอ้ทำได้ดีมากเอ้ยอืม อืมโอ้ยกับหัวเอ้ยดิ เอ้ โอ้พี่ส้มนี่ ไอพี่เหลืองนี่ไอ้โอ้กระเด้งกระเด้งงอ โง่ทำมาได้สามสี่ทางเลยโอ้โอ้สลับทางได้ด้วย โอ้นี่นี่นี่ อืม อืมโอ้วงกลมเหรอ นี่ เอ๊ะ อืม ปุ๊บ จบแล้ว เออโอ้สนุกมากเลยสนุกมากเลยเอ๊ะอืมอะไรนะ เอ๊ะเอ๊ะ ยังไม่จบอู้ โอ้ อืมโอ้จังแรงอะตอนนี้อืม เอออืมตอนไหนจะมานะอืมรอตั้งนานแล้วเนี่ย อืม อืม อ่ะอ่ะนั่นไงมาแล้ว เออ มาแล้วมาแล้วเอ๊ะทุกคนเนี่ยทุกคนว้า เออเกลียดมึง โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ